ไหนๆก็เป็นเมียฝรั่งแล้วเนาะเขาพูดถึงเรื่องแบรนด์นงแบรนด์ Name กัน เอาตรงๆ เอาแบบบ่ตั๋วเลยเด้อ เชื่อบ่ว่าตอนอยู่เมืองไทยข่อยบ่ฮู้ได้อีหยังแบรนด์นงแบรนด์ Name อันอดีตผัวข่อยซื้อให้ของแพงข่อยก็จ่มให้เนาะว่าโอ้ยมันแพงมึงสิซื้อให้เฮ็ดหยังเสียดายเงินเก็บไว้จังซั่นจังซี่เนาะ อันผู้นั้นก็ ถือแบรนด์ Name พอได้เป็นเมียฝรั่งผู้นั้นก็มีแบรนด์ Name ผู้นี้ก็มีแบรนด์ Name ก็เลยว่าก็เลยมาค้นหาในอินเทอร์เน็ตว่าอีหยังมันคือแบรนด์ Name ใครสิว่าข่อยบ้านนอกหรือข่อยสตอก็ได้เด้อ อัน ก็เลยไปค้นว่าอ๋อแบรนด์ Name มันก็คือกระเป๋าเป็นของแพง มีหลุยส์ติงตอง มีอัน ปาดา มีกูชีอีหยังหลายๆแบรนด์เนาะที่เป็นกระเป๋า มีอัน หลายยี่ห้อทั้งแบบ ระดับอ่าจับต้องได้จนถึงระดับ high class อีหยังประมาณนี้เนาะ ก็มานั่งคิดอีหยังวะ มันคือแพงแท้ อันหิวมาแล้วก็ มาอยู่เมืองนอก ฝนก็ตก เห็นหลายคนหลายสาวว่าซื้อกระเป๋า แบรนด์ Name เนาะเวลาอัน ไปนั่งกินข้าวก็ต้องเอากระเป๋าขึ้นตั้งเทิงโต๊ะหรือตั้งเก้าอี้ของข้าง เพราะว่า ย้านมันสึกหรอย้านมันนั่นมันนี่วางพื้นก็บ่ได้แล้วอัน ออกไปตากฝนถูกฝนก็บ่ได้ต้องห่อไว้ดีๆบ่ให้กระเป๋าถูกฝนจั่งซั้นจั่งซี้ก็เลยย้อนมาที่เจ้าของเฮ้ย มันบ่เวของข่อย ถึงข่อยมีเงินข่อยก็บ่ซื้อ <laughs> อันแต่ก็ซื้อแล้วล่ะวะอัน เพราะว่าหยังเพราะว่าข่อยเป็นคนบ่ระวังข้าวของ ฝนตกข่อยก็แล้วแต่มันคือกระเป๋าเปียกแล้วก็แล้วแม่นบ่ล่ะแล้วก็อัน อิหยังล่ะเขาเอิ้น เวลาไปกินข้าวไปออกไปข้างนอกข่อยก็วางพื้น แม่นบ่ล่ะเวลาขึ้นรถหรือว่าบางเทื่อข่อยขึ้นรถเมล์จั่งซี้ข่อยก็วางพื้น ก็เห็นมันเป็นกระเป๋ากระเป๋าก็คือกระเป๋าเนาะอันบัดนี้ก็เลย อันผัวไปซื้ออีหยังจีจีมาให้เนาะกุชชี่อีหยังนี่ล่ะก็ เป็นแบบสะพายข่อยก็สะพายคือคือกระเป๋าอันใบละสี่สิบห้าสิบปอนด์ คือกันเนาะ ก็เลยว่าคนอื่นเป็นคือข่อยบ่ที่ว่า คือมึงจะของแบรนด์หรือบ่ของแบรนด์ก็ช่างก็ใส่แบบปกติแบบเป็นกระเป๋าคือกระเป๋า วางกับพื้นก็ได้บ่จำเป็นจะต้องมาห่อมาหยังอันนี้บ่บ่แม่นว่าอัน อันเจ้าของบ่มีปัญญาซื้อแบบแพงๆบ่มีปัญญา <laughs> แต่ว่ามาเว้าให้ฟังว่าแต่กี้แต่ปูแต่ปูเนาะสมัยอยู่เมืองไทย บ่รู้จักแบรนด์ Name อีหลี ผู้ใดเป็นแบบ ข่อยแหน่